สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่
Watch
Watch My
Channel
วันนี้กลับมาอีกครั้งกับช่วง
ไม่ใช่ติ่งเช็คอินได้เปล่า
ไม่ใช่ติ่ง ถูกต้องเลยทุกคน วันนี้เป็นการรวมตัวกันแบบแบบ
กระทันหัน
กระทันหันมาก
มึงมึง
รักแรกของพวกเรา
วงแรก
สมัยผมติ่ง
บอกเลยว่าเมย์คนแรกในชีวิตอ้อมคือคนนี้ 유노윤호นะคะ
อืม
และ
พาย้อนเวลานะ
ใช่และเราอ่ะ
กล้าพูด
ก็รู้ว่าเอิงอ่ะ ก็
มีใจให้
มีใจให้
มึงชอบกันเดียวกันเหรอ
ใช้คำ ใช้คำว่ามีใจให้
พายพายเรือเดียวกันหรือเปล่านะ
มีใจให้ มึงกับกูอะไม่พลาดสักวงหลักเรื่องเมนอะ
จริง เมนตรงกันตลอดเลยอะเป็นไทยสไตล์เดียวกันกับอีเอิงตลอดเลยอะ
ก็เลยบอกว่า เอิงเดี๋ยววันเนี้ยไปรับบ้านนะ มีมีอัดคลิป
อืม
อยากไปดูด้วย
เอะอัดคลิปอะไรอ่ะอัดคลิปอะไรเต้ย พี่ U-KNOW
ก็ได้ดิค่ะ
เออ
ก็เลยแบบ
เออก็กระเด้งตัวขึ้นมาแต่งตัวเลยจ้ะ
มา
ใช่
งานการไม่ทำนะ
ซึ่งอันเนี้ยมันก็จะเป็นเหมือนกับว่ามินิอัลบั้ม
มี มินิอัลบั้มที่สองแล้ว
ใช
อืม
ซึ่งแบ่บบอกเลยนะคะว่าแค่คลิปที่ปล่อยออกมาและ
แตกแตนมาก
รูปนิ่งทุกอย่างที่แบบทุกคน
ฉันเห็นใน Twitter ฉันแบบ อู้
Daddy ที่ไม่ได้แปลว่า
ดี ดี
จริง
เพอจริง
จริง
ๆ แม่
วงนี้ละคือพี่เราเราสามารถเราสามารถเรียกเขาได้ว่า
ดีมาก
สักโอปป้าได
Oppa ได้
จริง
้
โดยที่เราไม่ต้องรู้สึก
ผิดอะไรใด
เออ
ๆทั้งนั้น
ความตรงไหนใดๆในใจทั้งสิ้น เพราะเขาเป็น Oppa
ใช
เป็น Oppa จริ่ง
จริง นะคะ ซึ่งเพลงนี้เพลงเปิดตัวของมินิอัลบั้มนี้ชื่อเพลงอะไรคะไตเติ้ล
ชื่อเพลง Thank You
Thank you
Thank you นะคะทุก คน
Thank you
ใช่ ซึ่งเป็น
เดี๋ยว
จ้า
มินิอัลบั้ม NOIR ชื่อชื่อว่านัวเนาะ
yes
หนัว
ก็เลยน่าจะอิงกับการที่แบบเล่นคำจากจากเขาเรียกว่าอะไรภาษาของภาพยนตร์ฟิล์มนัว
ใช่ฟิล์มนัว
น่าจะมีการถ่ายทำแนวๆนั้น เดี๋ยวยังไงไปดูกันว่าจะเป็นยังไงเนาะ
ใช่ ใช่ใช่โอเค
ๆไปอยากดูแล้วว่า
ปกยังปังมาก
อยากดูอยากดูแล้ว
จริง
จริง
อยากดูแล้ว
ถ้าพร้อมแล้วก็
ไป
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 ดูกันเล
ดูกันเล
ดูกันเลย
ย
ย
เย
ตื่นเต้น
้
Oppa
사랑해
โอ้
เฮ้ยเหมือนดูหนังเหมือนกันนะ
อุ้ย จริงถ่ายฟิล์มภาพยนตร์จริง
เออ
ๆ เลย
โอ
โอ้โหย
้
ฉากนี้แหละ
ก็มาดีครับ
ฉากนี้แหละค่ะ
เฮ้ย โคตรเท่อะ
มึงเท่มาก
so bad อะนี่ไงไอ้รูปนิ่งอันนั้น
อืม
โอ้โห แบบเจ้าพ่อนะ
เออใช่ใช่เหมือนเจ้าพ่อ
จริง เจ้าพ่อมาเฟียมาก
โอ้ย
โอ้ยพี่หมียูนน่ะ
โอ้โห
ว้ายยังไง
อื้อหือ
เออเป็นหนังมาก
เหมือนดู หนังเลยอะ
จริง
เออ
เชียเท่ว่ะ
อันนี้คืออะไรจุ๊บปะจุ๊บ
เออจุบปะจุบจริงด้วย
มา ใช่
นี่เหมือนเขาจ้างนักแสดงจ้ริงๆม
โอ
ใช่ใช
ใช
า
่มี
่
เข้าฉากเลยป่ะ
นักแสดงร่วมแสดงหลักๆสองคน
โอ้
โอ้ย
เมื่อกี้เขาถือมีดมา โอ้ my god
โอ้ย โอ้ย
โอ้โห ขนาดนี้คือไม่
ตายแล้ว
โอ้ my god
ตาย นะ ตายนะเพราะว่าแทงซ้ำอ่ะ
โอ้ยมึงมันแบบดีมากอ่ะ
โอ้ย
มันแบบสมจริงมาก
แซ่บ
โห
ไม่เหมือนโดนสั่งเก็บ
เฮ้ย sound ดีด้วยนะ
โอ้ฟิล์มนี้ฟิล์มนี้ดีมากเลยอะเฟรมแบบ
เฮ้ยภาพสวยมาก
Thank you
โอ้
이건 첫 번째 레슨. 좋은 건 너만 알게. 이제 두 번째 레슨. 슬픔도 넘어갈게. 좋은 건 나눠 때가 이게 대체 왜
โอ้โหย
아파도 그저 더 외롭게 돼. 익숙해져버린 이런저런 표현들. 선이 또 다른 뜻을 의심하게 돼.
เท่มากอ่ะ
더 좋게 좋게 왜
มาอีกแล้วอ่ะ โห
Thank you for this. Thank you for this. Thank you for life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 . Thank you for me.
โอ้
Thank you for me. Thank you for me. Thank you for me. Thank you for this like me.
โอ้ย
드디어 세 번 째
แต่ละ
โอ้โ
레슨
โอ้ย
ห
유리하게 좀 더 강해져야 돼.
มึง โอ้ยอย่าทำอย่างนี้
웃어 넘길 수 있게 세계를 둘러봐. 차고 넘칠 걸 어둠 가리지 함께 존재해. 그렇게 세상은 만들어져 굴러가. 웃으 버텨 균형 감을 지마.
โห โคตรเท่อะ
จริง
그로부터 시작되게
โอ้ยชอบ
ดูมีความแบบญี่ปุ่นมากเลยอันนี้
อุ้ยมีกลิ่นคิกอิดมากเลยเมื่อกี้
โอ
โอ้ย
้ย
ตามล้างแค้นเว้ย
เจ้าพ่อมากอ่ะ
ว้าวโหยความเลือดแบบ
อืม
เลิศ
หืม
โอ้ย
คือถือมีดกันก็เอาปืนยิงซะเลยจ้า
โอ้ ย
ชอบท่อนนี้มากเลย
เท่มาก
โห
ยังคงแบบ
ว้าว
เท่มากอ่ะ
ยังคงมีผลกับใจโอ้ยคิดถึงใจฮยอนอยู่นะ
อายุเยอะขึ้นต้องแบบแซ่บแค่ไหน
มาเมือง
โดนแล้ว
โอป้ากูต้องการเช็ดร้าน
กินอร่อยใช่ไหม
โอ้โห
โอ้
ชอบว่ะ
ให้ feel มาเฟียฮ่องกงอย่างนี้นะ
จริงแม่
ดื่มเป็นไหเลย
เล่นแบบ
แลกกัน
หมุนแล้วยิง
แลกกันไปเลย
ว้าว
ว้าย
ไอ้
วัดใจมาก
Thank you for this, thank you for this,
โอ้ย
thank you for this, thank you for this, thank you for life, thank you for life, thank you for life,
โอ๊ย
thank you for me, thank you for me,
มึงตื่นเต้น
มันทำให้แบบประสาทมากเลยนะภาพแบบเนี้ย
โอ้
Thank you for this life me. Thank you for this. Thank you for life.
แล้วแบบนิ่งมาก
ใช่
Thank you for me. Thank you for, thank you for me.
โกงอ่ะ ตายไปเลยจ้ะ
บายเวอร์
แสกหน้าไปเลยจ้ะ
ปังว่ะ
บาย
โคตรเท่อะ
เชี่ย
เลือดสาด โอ้โห
นี่คือช็อตนี้นี่เองโหย นี่มัน
เก็บเรียบ
เก็บเรียบ ตายเกลื่อน For this
เหมือนหนังเลยอ่ะ
โอ้ย
จริงมึง
เป็นแบบฟิล์มมาก
จริงดูดิแบบแบบนี้ชื่อนักแสดงขึ้นแบบเหมือนหนังจริง
In credit
ๆ มันเป็นเรื่องราวแบบ
อื
ดีมาก
ม
SM
NOIR
นัว
U-KNOW the second mini album
yeah
ฟังนะ
ฟังปอมา
อ่า
โอ้ยสมการรอ
ต้องยอม
ประทับใจมาก
สมการรอคอย
เป็นเจ็ดนาทีที่ดูสั้นแบบ
ใช
จริง
สั้นมากเลยเน่อะ
ใช่
ใช่
ทุกคน
แบบดูเพลินมากเลยแบบอ้าวจบแล้วเหรอ
มันคือมันเหมือนมันเหมือนมันเหมือนดูหนังสั้นอะ
มันเขื่อนมันมันมัน มันคือมีใช่มันคือภาพยนตร์เลยแหละ
ใช่ใช่ ไม่รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ยืดเยื้อเลยอ่ะเป็นการจบที่แบบ
อืม ใช่ คือ
อืม
เฮ้ย จบโลกวะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ คือตอนแรกเราเห็นกันหูเพลงนี้ทำไมเจ็ดนาทีนานจังเลย
ใช่
อืมใช่ใช่ใช่
อะไรเงี้ย พอดูปุ๊บอ้าวนี่มันถึงเหรอวะทำไมมันแบบแบบเดียวเองอ่ะ
ดีมาก
ดีมากดีมากเลยอ่ะ
จริง เนาะ
แล้วพ่อก็ยังเป็นพ่อจริงๆเนาะ
คิดถึงจัง โอ้คิดถึง
จริงจ้า
อันนี้คิดถึงตอนตั้งแต่สมัยแบบ
เหมือนกันเลยอ่ะ
ขออนุญาตขออนุญาตกราบกราบพร้อมกันหนึ่งทีได้ไหมคะ
คือแบบ ขอเลย จริง
ชอบมากกราบค่ะ
กราบค่ะ
กราบตรงกลางอกเลยนะคะพี่หมีได้
เราขอพูดก่อนได้ไหม
อ่าอ่าได้
เพราะ
ค่ะ
ได้ไปก่อน
ว่าเพราะว่าเดี๋ยวสามคนนั้นมันจะพรั่งพรูมากๆทุกคน คือจะบอกว่า ขอขอบอกก่อนเลยว่า พวกเราอ่ะเกิดมาในยุคของที่โดงบังชิงกิแบบปังมากๆ
ฝ
เทพเจ้าแห่งโลกตะ
สมัย
าก
วันออกค่ะ
อ่
ใช่แคสซิโอเปีย
หนู
า
เป็นทะเลเพลิงสีแดงเนี่ย
เออ
สมัยแบบ
ทุกคนในคอนเสิร์ต
ทันหรือเปล่าลูก
จำได้ว่าสมัยตอนมหนึ่งมสองอะไรอย่างเงี้ยที่ต้องต้องต้องเต้นเพลง Rising Sun ต้องเต้นเพลงโอ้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 อะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมใช่ปะ Rising Sun อ่ะมันต้องมา
ฉันชอบ
ขอร้อ
ใช่ปะ
ง
มากเออ
คือคือคือขอบอกกันว่าตอนนั้นอะเราอาจจะไม่ได้ตามมากทุกคนแต่
เออ
แต่เพลงมันเนาะ
แต่ว่าดงบังชิงกิคือดังมาก
ดังมาก
อืม
จริงๆดังมากจริง
ดังจริง
ๆแล้วก็เราเชื่อว่าทุกคนทุกหน้าโรงเรียนที่มาต้องมีกล่องเหล็กพวงกุญแจ
มัน
จร
หางกระริอกที่เป็นภาพของดงบัง
ง
ถูกค่ะ
ชิงกิ
จริง
ซื้อไอ้การ์ดไอ้แบบรูปอะรูปประมาณแบบบาทสองบาทสาม
จริง รูปที่อัด
เออ
บาทอะตอนนั้นน่ะ
โอ้โห
มีกันเป็นเพชรนะ
มีเป็นอย่างนี้เลยตอน
เออ
มึงเยอะมากเยอะมาก
เนี้ยเออแต่แต่ต้องไปหาก่อนไม่รู้ไปเก็บไว้ตรงไหน
ใช่ นั่นแหละทุกคนอาทีเนี้ยมาถึงตอนเนี้ยเราเราอะรู้สึกว่า แบบเขาดูโตมากเขาเขาดูเป็นผู้ใหญ่ด้วยรูปแบบสไตล์ต่างๆ
ใช
พอ
่
พอพอที่พอเขาพอเขาโตขึ้นอ่ะ มันทำให้รูปแบบของแนวเพลงรูปแบบของสิ่งที่เขานำเสนอเนี่ยมันดูโตขึ้นไป
มากๆเลย
เราอ่ะยังจำภาพตอนที่เขาแต่งชุดมัสคอตเต้นเพลงบอลลูนได้อยู่เลยอ่ะชีนา
ชีนากา
นากาโบ
กาบอ
โมนี
นี
นีโอ้ดิสิเจอแม่ทุกคน
หนูรู้แล้วใช่ไหมลูกว่าทำไมพวกพี่ถึงเรียก Oppa ได้
เออ
ตั้งแต่ตอนนั้นเลย
ตั้งแต่ตอนนั้นนะ
ทุกคนแล้วพอแล้วพอมาดูใน MV เพลง Thank You อะรู้สึกว่าพี่ U-KNOW คือแบบดูโตแล้วมันแล้วมันเป็นสไตล์ที่แบบชัดเจนมาก ความเป็นผู้ใหญ่มันเต็มไปกับ
อืม
อืม
ในเพลงนี้อะ
อื
จริง
ทุกคนแล้วแล้วเราแล้วเรารู้สึกว่ามันเหมือนการดูหนังสั้นหนึ่งเรื่อง
ม
ทั้งการถ่ายทำการ
จริง
อืม
ตัดต่อเอฟฟงเอฟเฟกต์ต่าง ๆ เนี่ย มันคือหนังดีๆ เรื่องหนึ่งที่เขาเอามาทำให้เราดูเพียงแค่
จริง
7 นาที แล้วมันมีเรื่องราวมันมี
อืม
story และเนื้อเพลงอ่ะ มันแบบมันฮึกเหิมมากเนาะ
ชอบชอบมากเลยเนื้อเพลงชอบมาก
ขอบคุณที่เกลียดฉันนะ แต่ว่าความเกลียดนั้นทำให้ฉันอะสู้ได้ถึงทุก
อืม
ถูกต้อง
วันนี้ไง
อืม
yes
ปังไม่ไหว
ดีมากดีมากจริง
ฟังไม่ไหวตบมือค่ะอวยขั้นสุดมา
โอ้ยขั้นสุด
อืม
เราขอเราบ้างเพราะเรารู้ว่าสองคนเนี้ยมีเยอะกว่าเราเยอะ
ไปเลยค่ะคุณเอิญ
<laughs> ก็เหมือนที่เต้ยบอกคือเราอะอยู่ในอยู่ในยุคนั้น แล้วเราเราอะโอเคเราไม่ได้เราไม่ได้เป็นเป็นติ่งขาประจำแต่เราอะเป็นแฟนเพลงของโนบาชิงกิมาตลอด
อืม อ่า
แล้วก็ถ้าถามเราว่า เลือกใครเป็นเมนอะอะอย่างเงี้ยนะกันนะ เราก็เลือกคุณ U-KNOW นี่แหละ เป็นเมนมาตลอด
อืม เมนโชนีเออตลกอ่ะไม่ชอบเลยอ่ะทุกคน
จริงค่ะชนชนกับคุณอ้อมทุกด้อมจริงอะทีเนี้ยเราก็จะบอกว่าคือเราอะชอบลักษณะการถ่ายทำแบบนี้บ้างคือมันเหมือนดูหนังสั้นแล้วภาพสวยมาก
อืม
สวยมาก
แต่ที่ชอบเป็นพิเศษคือแบบว่าด้วยความที่มันเป็นเพลงเนาะแล้วก็มาเป็นเพลงที่เต้นได้อะ
อืม อืมอืมอืม
ทีนี้เราชอบการตัดสลับระหว่างแบบเขาเรียกว่าอะไรอะฉากแอคชั่นกับการเต้นของยุนโฮ
อืม
มันดูมันดูเป็นเรื่องราวอัน
อืม
ใช่คือมันกลายเป็นว่า
เดียวกัน
ตอนแรกเราคิดว่า เอ๊ะหรือเขาจะทำเป็นหนังทั้งเรื่องเลย
อืม
ไม่ได้มีแบบเป็นท่าตรงท่าเต้นอะไรให้ดูใน
เพลงเอะเออ
MV อะไรเงี้ยนะ แต่ปรากฏว่าเขาเอามาผสมกันแล้วมันแบบ เฮ้ยมันเท่แล้วมันต่อเนื่องได้ มันยังอยู่ในธีมของเรื่องอยู่ แต่มันก็แบบมีความสนุกสนาน มีความเท่ของการเต้นในเพลงนี้อยู่ เราก็เลยแบบชอบมากอะไรอย่างเงี้ยสองก็คือจะบอกว่าไงดีอะคือธีมของเรื่องอะจะบอกมันดูเหมือนแบบมาเฟียฮ่องกงอะ
อืม
เออมีความเป็นเจ้า
แล้วมันดูย้อนยุค
ใช่เลย
พ่อ
นิดนึงเนาะ
เออมันมีความย้อนยุคหน่อย
ใช่ เราก็เลยแบบว่าเฮ้ยดีอะเท่ไม่ค่อยเห็นอะไรแบบนี้จากใน MV ของทางเกาหลีนะ
เกาหลี
เออถ้าเราเข้าใจไม่ผิดนะแต่เรารู้สึกว่ามันแบบค่อนข้างใหม่
ใช่
ๆเรา
อืม
สำหรับ MV เกาหลี
เราเราว้าวกันมากกับการดูจริงๆ
จริงชอบอ่ะ
เอาจริง
ประทับใจมาก
ประทับใจ
อืม
อ่ะโยนไปที่
อ่ะ
ถัดจากคุณเอิงมาเราละ
สองคน
อืม
กันเพราะว่าเออนี้คุณเมนคุณอ้อมนะคะก็เก็บเอาไว้
บ้า
คือตอนที่ U-KNOW เดินออกมาแล้วแล้วแล้วเราอะรู้สึกนึกไปถึงตอนที่เพลงฮักอะ
จริง
นึกถึงไหม
อืมทรงผมนั้น
คือ เออคือชุดสีขาวในตอนนั้นมาเป็นเขาแล้วในวันเนี้ยคือเขาดูแบบยิ่งแบบอายุเพิ่มขึ้นเขาก็ยิ่งแบบ
จริงขอร้อง
หล่อ
หล่อขึ้นน่ะ
กายมากไม
ใช่คือมันเป็นความหล่อแบบผู้ใหญ่เหมือนที่เต้ยพูดอะจริงๆอะมันแบบคือ
อืม
Daddy อ่ะเขาคือ daddy
เอ อ คือเราเราในตลอด MV เนี่ยคือหน้านิ่งหมดเลยอะ
อืม
แล้วแบบเท่มากอะทุกคนเราเราช็อตที่แบบเอาปืนจ่อหัวกันอะ
ลุ้นเนาะ
หน้า ลุ้นตื่นเต้นตามตื่นเต้น
จริงเหมือนดูหนัง
เหมือนหนังฮ่องกง
ตามแต่แบบ
อ่ะ
จริง
มันแบบหน้าเขานิ่งมากแล้วมันรู้สึกว่าแบบเออดูมันมีอิทธิพลมีอำนาจเตยชอบฉากที่เขาเดินเข้ามาคนเดียวแล้วแบบยิงยิงลูกน้องตอนก่อนที่จะเดินไปถึงตัวบอสอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันเจ๋งมากเลยอ่ะมันเหมือนดูหนังจริงๆแล้วการยิงอ่ะคือแบบมีเลือดสาดอะไรแบบเนี้ยเออคือดีดีมากชอบมากฉากนั้นเราแบบชอบประทับใจ
ถูก อืม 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 ว้าวจริง
หล่อมากค่ะจริงๆ MV เพลงนี้คือแบบโอ้
หล่อจริง
เนาะเราแบบเขินเลยอะแบบดูไปแล้วมันเขินเนาะ
my god เออ หล่อทุกหล่อทุกตรงหล่อทุกชุดจริง
เห็นแล้วอยากให้แบบ Oppa เล่นหนังอะไรแบบเนี้ยสัก
ๆเออ
จริง
เรื่อง
เนาะ
อุ้ย
หนึ่งอ่ะ
จริง
สักหน่อยดีไหมอ่ะ
อืมชอบมากไปเลยค่ะคุณอ้อมให้คุณอ้อมบ้าง
คิดถึงอ่ะ กลับมา ทุกคนขออนุญาตเกริ่นถึงนิดนึงน้องอาจจะไม่ทัน
ทั้งคู่
แต่ยุคสมัยนั้นน่ะ ขอเกริ่นว่าดงบังดังมากนะทุกคนดังแบบ
มาก
ดังมากจริงๆจริงๆเป็นวงที่มีอิทธิพลมากในประเทศไทย
พรีเซนเตอร์ยามาฮ่า
ถือ ถือได้ว่าเขาเรียกว่าอะไรในช่วงในช่วงนั้นนะกระแสเคป๊อปอะยังไม่ได้แบบ ยังไม่ได้บูมมากในบ้าน
ยังไม่ได้
เป็น
อืม
เรา
เป็นยุคแรกๆเลยดีกว่าอ่า
เป็นยุคแรกๆ ยุคบุกเบิกได้เลยเป็นหนึ่งในวง
จริงจริง
อืมมาบุกเบิก
ที่สร้างปรากฏการณ์อะไรบางอย่างที่ทำให้อุตสาหกรรมเพลงเกาหลีแบบดังมากในบ้าน
มันดังมากจนถึงทุก
ดังมากใน
เรา
วันนี้
อืมอ่ะ
ไทย
จนถึง
ใช่
ถูก
ทุกวันนี้
เป็นแบบหนึ่งในวงแรก ๆ ที่ปิด Impact จากสามรอบได้อะแล้วหมดบัตรหมดอะทุกคน
ใช่ ใช่
คือมันมันคือมีน้องที่ไม่รู้จักเยอะมากทุกคนเราจำได้ว่ามันมีคัดฉากที่แบบพี่สูบบุหรี่อะแล้วมันอยู่บนในทวิตแล้วเราไปดูคอมเมนต์คือเราตกใจมากเลย
ถามว่าใครเหรอ
ใครหรอ
ขอพูดถึงฉากสูบบุหรี่อีกนิดนึงได้ไหม
มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ
น้องเป็นว่าใครหรอ
generation gap เหรอหรืออะไร
จริงเอ้ยมันเออจริง เพราะว่ามันเป็นแกปแบบสิบห้าปีได้เลย
ใช่ทุก
ก็เข้าใจได้นะ
อะพี่โย
คน
แต่คิดว่าถ้าน้องๆได้ดู MV นี้ก็อาจจะโดนคุณพี่ยูโนโตะ
เข้าใจได้เข้าใจได้ ก็เลยอยากจะให้ทุกคนได้เปิดใจรับ Oppa ของพี่เข้าไปอยู่ในดวงใจทุกคนด้วย
ใช่ใช่
เขาเป็นระดับตำนานของ
เนาะ
SM อีกคนนึงอามาที่ฉากบุหรี่ของเต้
จริง
มาก
ยก่อน
ตั้งแต่ที่เราเห็นฉากสูบบุหรี่อ่ะเรารู้สึกว่าเราหนวยมาก
ลิ้นพันสุด
เราหนวยมาก เขาเท่มาก
เท่มากเท่มากเท่มากจริง
เท่มาก
So bad อ่ะ
ๆก็คือซาแสงไม่ต้อง
ๆแบบ เออ
พอจัดเลย
พ่อจัด
จริง
ใน MV
เลย
จะมาปล่อยจะมาปล่อยดูดบุหรี่ดูดบุหรี่อะไร
นี่แหละ
พ่อดูดให้ดูใน MV เลย
จบนะจบนะ
โอ้โหแล้วเท่มากจริงๆความแบบแหวนเราเห็นคนแคปแบบแหวนไปลง
อืม
Twitter ว่าเป็นแหวนของอะไรอะไรแบบเนี้ย
อืมอืมอืม
เออเท่มากเลยคือเท่ทุกอย่างเลยอะแบบชอบมากจริงๆอะ
จริง แพงมากแพงทุกรู
กลับ
เออ
เหมือนดูหนัง
มาที่ออมใจ
อยากได้
จริงๆอ่ะ
จริงเหมือนดูหนัง
อยากได้
อืม
แล้วเกริ่นเพิ่มอีกนิดนึงอะทุกคนนะตอนนั้นนะมันมีห้าคนใช่ไหมสมัยดอง่บังยุคนั้นอะ
ใช เจ็บปวด
เรากล้าพูดเลยว่าเรากับเตยเป็นแคสซิโอเปียแบบหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วจำได้เลยตอนที่แบบเข้ามาแรกๆอะคือมันมีห้าคนให้เลือกเว้ย แล้วคือมันก็ต้องแย่งกันเลือก
แย่งก็ ใช
แล้วมันมีเพื่อนคนหนึ่ง
่
มีแย่งมีแย่ง
เลือก เลือกมิกกี้ไปแล้ว
เรียกมิกกี้ไป
แล้วตอนนั้นเตยก็คือเตยเลือกแจจุงไอ้กูก็
ใช่
ไม่ติ่งซ้ำลายกันงี้เหรอ
ใคร ใช่ ตอนนั้นคือตั้งใจกันว่าเราจะไม่ติดเราจะคนละเมนเพื่อ
อย่าไม่อย่าซ้ำ
ความเด็กมัธยมอะทุกคน
เพื่อที่แบบ ถูกต้องแต่เรา keep วงนะ
ห้ามซ้ำนะห้ามซ้ำ
ห้ามซ้ำนะ
ซ้ำ
คือแบบคนนี้ต้องเป็นของกูเราต้องเราต้องเลือกของตัวเองมาให้ได้หนึ่งคนแต่โดยรวมคือเรา
ใช่
keep วงนั่นแหละ
ใช่
สุดท้ายแล้วเราบอกว่าเราชอบคนนี้ที่สุดก็คือยู U-KNOw
อืม
แบบแล้วก็พายเรือยุนแจมาจนเจ็บมือมากทุกคนพายแบบสุดสุดล่าฟ้าเขียวสมัยนั้น fic หาอ่านยากมากกูก็ดันด้นในการแบบหาอ่านนะคะทุกคน
ใช่
ยุคนั้นสนุกมากกับการติ่งดงบังมันมันดังระดับแบบ ระดับโลกอะทุกคนกล้าพูดคำนี้แล้วก็ถ้าใครไม่ทันจริง ๆ ลองเปิดใจเสพผลงาน
จริง
แบบ
จริง
พวกโซโล่พวกอะไรอย่างเงี้ยจริง ๆ ดงบังยังอยู่กับ SM นะทุกคนเหลือกันสองคนก็ยังมีผลงานอยู่
ใช
อ่ะมีมีมีเพลงใหม่ๆออกมา
นะตอน่นี้ ตามการตามกันได้ฝากไว้ด้วย เรารู้สึกว่างานเนี้ยมันเป็นงานที่อย่างที่เอิงบอกไปมันไม่ค่อยเห็นเลย
อืม
ใช
น้อยมากมัน่แตะความเป็นภาพยนตร์สูงมาก ด้วยความที่อัลบั้มเนี้ยคอนเซ็ปต์มันคือ
มากมาก
NOIR แหละ มันคือแบบสไตล์การถ่ายภาพยนตร์อย่างหนึ่ง
อืม
เออแบบ film noir ถูกไหม
film noir ใช่ ซึ่งมันจะเป็นแนวแอคชั่น มันจะเป็นแนวที่แบบ แบบเขาเรียกว่าอะไร niche market นิดนึงอ่ะ มันจะเป็นแนวที่
อืม
มีตลาดเฉพาะกลุ่มเนาะ
ต้อง เออตลาดเฉพาะกลุ่มแล้วก็แบบ 18 บวกนิดนึงมันเป็นมันเป็น feel เหมือนแบบว่า
ใช่
เขาเรียกว่าอะไร จะมีฉากแอคชั่นที่เห็นเลือด
เออ
อ่า
จะมีฉากแบบ
ใช่
แบบเซ็กซี่เซ็กซี
โป๊เปลือยหรืออะไรอย่างเงี้ยที่แบบจะต้องมีการแบบเออ categorize คนคนดูใช่
่ จะมีอายุอายุนิดนึง
ใช
ซึ่งอันเนี้ย่มันก็คือเล่าใน part ของแอคชั่นแบบดีมากหุยกล่าวมากนี่เรารู้สึกว่าแบบใช้พี่ใช้พี่คุ้มมากเลยอะ
อืม เท่มาก จริงจริง
ฉากแอคชั่นดีมากแล้วคือรู้เลยว่าผ่านการซ้อมมาแบบ
ใช่
จังหวะเอยอะไรเอยอะไรต้องชื่นชมนักแสดงหลักหลาย ๆ หลาย ๆ ท่านในในนี้ด้วยแบ
จังจังหวะแรกเนาะ
ใช
บดีมาก่เลยเนาะ
ที่ที่ที่แทงอะที่แทงหลายๆรอบอะ
อืม อุ้ย
คือรู้สึกเสียวท้องแบบโอ้
จริง คือเฮียจะเอาให้ตายเลยใช่ไหมเปิดมาคือ
เออ
อิน
แล้ว
ยังไง
สุด
แล้วแบบ
อะ Oppa กูตายเหรอ
แล้วแบบ
กูกำลังแบบ
แล้วแบบเหมือน
แต่พ่อไม่ตายนะจ๊ะ
แล้วมันแล้วแล้วเหมือนอย่างที่บอกอะว่าฉากแทงแล้วฝนตกมันเหมือนหนังมาเฟียฮ่องกงจริง
อืม อืมแล้วมุมกล้องดีมาก
จริง
ถูกแล้วมุมกล้องดีมากแล้วเราชอบฉากที่มันเป็นเหมือนดาบซามูไรญี่ปุ่นอะ
อืม อืม
ใช
ๆอืม
ที่แบบพอฟัน่กันเสร็จปุ๊บ
ฉาก
ฉากก็แหกออกมาแล้ว
กลางออก
costume ก็เท่ด้วย
เออแล้วที่ตามไป
เท่มากเท่มาก
นะ
ที่โรงพยาบาลฉากลิฟต์มุมกล้องเก๋มาก
โอ้ยดีมาก
มุมกล้องบน top เอยอะไรเก็บข้างอะ
แล้วมันมีแอคมันมีเรื่องของแอคชั่นน่าน่าจะมีต้องแบบการซักซ้อมอะไรแบบพอ
จริง
ใช
สมควร
ซึ่ง
่
เลย
พี่เก่งมาก เออลืมชมอันชมอันนี้ฉากแอคชั่นคือแบบเหมือนนักแสดง
เก่งมา ก
จริงเหมือนนักแสดง
มือ
เหมือนนักแสดง
เลย
อาชีพเลยอ่ะ
เลย เรารู้สึกว่าเฮ้ยคุ้มค่ามากเลยกับ comeback นี้ แล้วก็ดีที่เป็นเพลงนี้ เนื้อเพลงดีอย่างที่เต้ยว่าแบบกินใจมากเรารู้สึกว่าแบบมันคือการขอบคุณทุกคำด่าที่มันเข้ามาในชีวิตเขา
อืม Thank you for dislike
ขอบคุณที่แบบ
ฟาดไป
เออ
me
เลยนะ
ขอบคุณที่แบบไม่ชอบเขาแต่นั่นมันคือแรงผลักดันที่ทำให้เขาแบบกลับมาวันนี้ได้แบบหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นซึ่งมันแบบแทนตัวพี่ได้แบบมากๆทุกคนมันมีช่วงที่แบบผ่านอะไรมาเยอะจริง
ใช่ ใช่
ๆ กับวงนี้อะไรเงี้ยรู้สึกว่าเอย
เนาะ
เจ็บปวดกันมาเท่าไหร่แล้ว
ดีจังที่เลือก title เพลงนี้เป็นเพลงเปิดของมินิอัลบั้มนี้
โอ้โอ้ดีมาก
ขอให้ประสบความสำเร็จนะ
เย้
พวกเราแบบ SM Stan ก็จะอยู่ตรงนี้ตลอดไปนะจ๊ะ
หล่อมาก
หล่อจริงๆไม่ไหวทุกคน
จริง
ในฐานะแฟนเพลงของโดบังชินกิมาตลอดตั้งแต่วัยเด็กจนถึงทุกวันนี้ฉันก็
ถูกต้องในฐานะแบบแคสโนเวียตัวจริง
อืม
ยังฟังโดบังชินกิอยู่ก็ขอเป็นกำลังใจพี่
อืม
U-KNOW ด้วย
อืม
ใช่ ขอให้ปังๆ
ใช่
แล้วก็เดี๋ยวมาติดตามกันว่า 2021 SM จะ comeback อะไรยังไง เพราะนี่แค่เปิดปีมาก็ว้าวแล้ว
ใช่ ว้าวมาก
ถูกต้องก็รอดูว่า
เปิดด้วยตำนานไปเลยนะ
อ
จริงแม
รอดูว่าปี่นี้จะมีอะไรยังไงให้เราติดตามได้อีกนะครับผมก็ยังไงก็ฝากด้วยนะครับ
ืม
แล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะครับ ก่อนจากกันไปก็อย่าลืม
กดไลค์ค่ะ
กดแชร์ค่ะ
กด subscribe กระดิ่งกิ้งๆ ให้เราด้วยนะครับ
แล้วก็อย่าลืมติดตามเราอีก 3 ช่องทางนะคะ ทางทาง Facebook Twitter แล้วก็ Instagram ค่ะ ชื่อ
Watch My Channel
WatchWhy Channel
นี้เลยจ้า
ตามนี้ค่ะ
สำหรับวันนี้พวกเราทั้ง 4 คนขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบา ยบ๊ายบา
พ่อเท่ไม่ไหวแล้ว
ย